จักนุ๊กปายบ้านนี่6-7 ปีแล้ว ย่ามใดสิแต่งงานกันอีเดี๋ยวนี้
โอ้ย เบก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  เบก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 
อีหยังอีหยัง
เบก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 
อีหยังอีหยังอีหยัง
อย่ามาแนวนี้เบกอย่ามาแนวนี้
ที่
เออ
น้องนาริตากลับไปแล้วน้องโตเกียวกลับไปแล้ว เด็กน้องสองน้องนี่คือน่านมากเถอะ
เอาบ่เอานาฬิกามาดิ บอลนาฬิกามาดิ
ฮะ
บอลนาฬิกามาดิ
อย่าเปลี่ยนเรื่องเลยบอ ไปถามหาเบบีมาเปลี่ยนเรื่องให้หยังมาแมนเนี่ย
โอ้ ไปมึงเคลียร์ดู เคลียร์
จำได้ไหมเราถ่ายคลิปด้วยกันตอน6-7 ปีเอ้ยมันบอก4-5 ปีแล้วเนาะ
จำได้
แม่ แต่โดนแล้ว
น้องอีหยังคือน้องอีหยังคือตอนเธอ
บิ๊ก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  มึงดู
ตอนนี้
ทั้งคุณเขาเอิ้นทั้งคุณเขาเอิ้น
ทั้งคุณมีบอปืนจีนน้ำนะ
แยกมาพี่แยกมาพี่
โอ้ย เอาละประเด็น สวัสดีครับ
เออ โคตรเท่เลยเอา
เอาคือของแท้แท้คือทีมเบี้ยที่ไปวันเนี่ย
ยิ้มมายิ้มมาเนี่ย
ที่บอกว่าให้เรียนเพลงสากก่อนเพราะว่าทั้งหมดสิเรียนเพลงเร็วมันต้องสลับกัน
ฮะ